สวัสดีครับ ผม LITTAN มาครับ ทีนี้อ่าจากป้อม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 ฟารอสอ่าตรงนี้นะครับ ทีนี้ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสั้นๆ เพราะว่าเราจะไปที่เอ่อ ชื่ออะไรล่ะ ชื่ออะไร ขอชื่อ คุกปิดผนึกอ่ามันจะมีคุกปิดผนึกตรงนี้ใกล้ๆ ไม่ไกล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  ไปที อ่ะครับ ก็ยังไม่ถึงหรอกแต่ว่า <laughs> ผมเห็นของ <laughs> มันเป็นสัญชาตญาณของผม <laughs> ในการเก็บของ คนอื่นเป็นไงไม่รู้ แต่ผม เฮ้ย มันมีของแน่ๆ แล้วมันก็มีจริงๆ <laughs> นี่ครับ เก็บของก่อน เก็บของก่อน แวะแวะแวะ นี่ของดีเลย หินแร่เจ็ด โอ้ ของดีเลยเนี่ย หินแร่เจ็ด หินแร่แปด แล้วก็ เจดับ อ่า ของดี อ่ะ โอเคครับ ทีนี้แล้วก็กลับไป ลงข้างล่างต่อ ตามแนวทาง อ่า อะไรนะ กำแพง เอ่อ พอดีผม เห็นของอีกแล้ว <laughs> มันจะมีเป็นตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เป็นรูปปั้น เราไม่สามารถทุบทำลายได้ อ่า แต่เราสามารถล่อ ล่อพวกตัวใหญ่ๆ อย่างเช่น อ่า โทร หรือไม่ก็มังกรให้มาทำลายให้เราได้ ซึ่งผมก็จะทำ เพราะผมต้องการของ เดี๋ยวนะ ผมหามังกรมาใกล้ๆ ตัว จะมาปะวะ ตรงนี้เนี่ย มังกรพวกนี้ตีไปเราไม่ได้หัวใจมังกรนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยไม่ตี เดินช้าจัง เอ่อ พี่จะเดินเร็วกว่านี้ได้ไหมอะ <laughs> มันเสียเวลาไม่ใช่อะไร เร็วๆพี่ ไม่ชอบมังกรตรงนี้ มันเดินช้าช้าไม่บินมาวะ ไกลด้วย อย่างที่เห็นครับ อ่า ตรงนี้หน่อย <laughs> อย่างที่เห็นนะครับ มันต้นไม้อะไรมันไม่สน มันพังทุกอย่างเลย ผมต้องเดินไปตีหน้าอีกรอบนึง เร็วๆดิ เออ ช้าจังเลย จะถึงแล้วจะถึงแล้ว นิดนึงนิดนึง อ่าพังแล้ว แค่นั้นแหละครับที่เราต้องการ แล้วก็เดินไปเก็บครับ หินแร่สาบ อ๋อได้ห้าอันได้ห้าอันโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ทีนี้เราก็โอ้ยมันมีมังกรใกล้ๆนี่หว่า <laughs> อ่าช่างมันเราไม่สนใจเราได้ของแล้วไปครับเราหนีจากมังกรเข้าคุกปิดผนึกดีกว่า ก็ ถ้าเกิดว่าใคร ใครชอบอ่าใครเล่นนักเวทนะครับผมก็แนะนำให้มาเอา มันอาจจะไม่ค่อยดีมากแต่ผมว่ามองผมมองว่ามันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรล่ะ อาวุธที่แรงใช้ได้เลยนะ เดี๋ยว เวทมนต์ ค้อนหินมาไหม นี่เนี่ยเนี่ย นี่แหละครับเวทมนต์ที่เราจะได้ อย่าไม่ใช่เปล่าวะใช่เปล่าเหมือนจะไม่ใช่ฮะ นักเวทจริงเปล่าวะ เดี๋ยวนักเวทอะไรเนี่ย อ๋อยุคนักเวทสงคราม เขาก็เลยใช้เวทมนต์กายภาพ เวทมนต์กายภาพไงล่ะ โอ้ ผมนึกว่าจะง่ายกว่านี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะระเบิดใช่ไหมระเบิดให้ ระเบิดให้เลย ตาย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  คือเขาจะตายแล้ว โอ้ย ชอบจริงๆเลยตะวันสองสอง อ่าอ๋ออ๋ออ๋อเราได้ธุลีมาเหรอผมนึกว่าได้เวทมนต์ซะอีก โอเคครับวิดีโอนี้ก็วิดีโอสั้นๆเนาะ สั้นจริงๆสั้นจริงๆ ก็คือเราเริ่มมาจากตรงนี้ป้อมฟารอส ถ้าใครไม่เริ่มจากป้อมฟารอสก็เริ่มจากตรงนี้ก็ได้นะที่จริงเนี่ย ทิศตะวันตกของเนินมังกรเนี่ยมาตามทางเลย มันจะมีเป็นพวกเหล่ามังกรสองสามตัวตรงเนี้ย อ่าแล้วก็ออกฉีกออกมา หาไอ้ตรงเขาเรียกอะไรนะกำแพงอะครับอ่าแล้วก็ชิดกำแพงมาเรื่อยๆอ่า มันจะมีเป็นคุกปิดผนึกอยู่ตรงนี้ คุกปิดผนึก เซลเลียอ่า ก็จะได้เป็นธุลีใช่ไหม น่าจะธุลีเขานะ อันนี้ไงนี่ไง นี่นี่ ยู จอมเวทสงคราม พอเราเอาชนะเขาได้เราก็จะได้เขามาใช้ ถามว่าเก่งไหม โอ้ มันก็ มันก็เก่งนะครับ เอาจริงๆ <laughs> มันก็เก่งอยู่นะ เพราะว่าเขาทั้ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล นึกออกไหม ถ้าระยะไกลเขายิงเวทมนต์ได้ ถ้าระยะใกล้อย่างที่เห็นครับ มือซ้ายเขาถือกระบอง กระบองหิน <laughs> ผมยังหาไม่เจอเลยว่ากระบองหินเนี่ยหามาจากไหน แต่นั่นแหละครับ กระบองหินกับหัวโขก <laughs> เขามีเวทระยะใกล้ด้วย เป็นเวทค้อนที่ทุบอ่ะ เออ ใช้ได้ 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 หนึ่งในตัวที่ ที่ดีระยะใกล้ระยะไกลคอยสนับสนุนเราได้นะ แต่ สำหรับใครที่ไม่ชอบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ชอบลุยเดี่ยวก็ไม่ต้องมาก็ได้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอนี้ก็ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย